หมัดหนักซัดกันอย่างรุนแรงนะครับ เมื่อ Tim Cook หรือบริษัท Apple ได้ออกมาโปรเจกต์ Titan หรือ Apple Car ภายในอีก สี่ ปีข้างหน้าหรือปี สองพันยี่สิบสี่ และ Elon Musk ได้ออกมาทวิตข้อความซึ่งผมว่าคลิปนี้สนุกแน่ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับครับนี่ก็คือช่อง The Master Seed Channel นะครับ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันเสาร์เราก็จะมีข่าวในยามเช้านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจโลกยุคดิจิตอลนะครับ ก็นะครับมีข่าวที่เป็นข่าวดังเลยนะครับ ที่ผมได้พูดไปเมื่อวานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Apple Car นะครับ ได้บอกว่าโปรเจกต์ Titan ของเขาเนี่ยหรือ Apple Car เนี่ยได้ผลิตนะครับ ออกมาภายใน สี่ ปีน่าจะมีการวางจำหน่ายนะครับ และก็เหตุนี้เองนะครับทำให้ Apple นะครับประกาศสักดานะครับ ว่าจะชิงส่วนแบ่งการตลาดของรถยนต์แบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับ และผลกระทบนี้มาถึง Elon Musk แน่นอนนะครับ Elon Musk เลยจัดแจงโต้กลับนะครับ ด้วยการทวิตนะครับ ทวิตเตอร์นะครับ ว่าเขาเนี่ยเคยขายและเสนอนะครับ บริษัท Tesla ให้กับบริษัท Apple นะครับ แต่กลับโดนปฏิเสธ โดยข่าวเนี่ยนะครับ ก็เราก็จะเห็นอยู่เลยนะว่าอ่ามันก็จะมีเหตุหลายอย่างนะครับ และ Elon Musk นะครับ ก็สร้างกระแสนะครับ และพยายามที่จะอ่าพูดนะครับ เพื่อให้ Apple นะครับ เสียดายเล่นๆนะครับ เมื่อ Apple เคยปฏิเสธเขามาแล้วนะครับ และก็ครั้งนั้นเองนะครับ Elon Musk เนี่ยเขาเคยเสนอนะครับ บริษัท Tesla ให้กับ Apple นะครับ ก็คือซื้อหุ้นนะครับ ในในการซื้อบริษัทนะครับ ซึ่งในตอนนั้นน่ะ Elon Musk นะครับ ก็ประสบปัญหาเรื่องของหนี้สินนะครับ ของบริษัทนะครับ ที่ขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง ประสบปัญหาการผลิตนะครับ จนบริษัทเนี่ยเข้าสู่ความเสี่ยงของสภาวะล้มละลายนะครับ เขาได้พยายามติดต่อกับ ซี อี โอ ของ Apple นะครับ ก็คือ Tim Cook นั่นเองนะครับ และคิดจะขายกิจการ Tesla ให้กับ Apple ด้วย แต่โดน Tim Cook ปฏิเสธมานะครับ วันที่มืดมนที่สุดก็คือเกิดในช่วงที่ Elon Musk ผลิตรถโมเดลสามนะครับ และเขาก็บอกว่าในทวิตนะเขาบอกผมได้พยายามติดต่อ Tim Cook ไปเพื่อหาความเป็นไปได้ที่ Apple จะเข้าซื้อบริษัท Tesla นะครับในมูลค่าหนึ่งในสิบของมูลค่า บริษัทปัจจุบันนะครับแต่เขากลับโดนปฏิเสธที่จะเข้าพบและร่วมการประชุมเจรจาในการซื้อขายเลยคือปฏิเสธตั้งแต่เนิ่นๆนะครับว่าจะไม่ซื้อ นะครับทั้งนี้หลังจากวิกฤตครั้งนั้นของ Tesla นะครับ Elon Musk ก็พยายาม ที่จะดิ้นรนนะครับจนสามารถลอดทำให้บริษัท Tesla เนี่ยรอดพ้นมาได้นะครับก็พยายามที่จะปลุกปั่นและพยายามที่จะต่อสู้ มาตลอดนะครับ จนกลายเป็นบริษัทที่มีรถยนต์นะ ที่มีมูลค่ามากที่สุดแล้วในโลกตอนนี้นะครับปัจจุบัน Tesla เนี่ยมีมูลค่าประมาณค่าอยู่ที่ สิบแปดล้าน สามแสนบาทนะครับ ครับ Elon Musk เนี่ยเคยเสนอนะครับ ขายกิจการหรือขายบริษัทให้กับ Apple นะครับในราคาประมาณหนึ่งล้านแปดแสน สามหมื่นล้านบาทนะครับแต่ Apple กลับปฏิเสธ Elon Musk นะครับอย่างไรก็ดีนะครับทวิตของ Elon Musk ก็ยังมีช่องโหว่อยู่นะครับก็เพราะว่านะครับเรายังไม่รู้ว่าสิ่งที่ Elon Musk พูดนะครับเป็นความจริง มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่จากบทความนี้เขาก็บอกว่าช่วงเวลานะครับของโมเดลสามเนี่ยรุ่นที่โมเดลสามเนี่ย ก็จะอยู่ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า แทบใกล้มากเลยนะครับแค่ผ่านไปแค่สามหรือสี่ปีบริษัทเติบโตได้ขนาดนี้นะครับ และ เนี่ยนะครับเราก็คิดว่าถ้าเกิด Elon Musk ขายกิจการให้กับ Tim Cook หรือบริษัท Apple ได้นะครับบริษัท Apple นะ จะ เปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเกี่ยวกับรถไฟ รถพลังงานไฟฟ้าได้มากน้อยขนาดไหนนะครับและผมก็เชื่อว่าถ้า Apple นะครับได้ซื้อกิจการไปป่านนี้นะครับมูลค่าเนี่ย ของบริษัท Apple เนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ หกสิบเจ็ดล้านนะครับเจ็ดแสนล้านบาทนะครับ นะครับว่าการประสบความสำเร็จนะครับมัน มันเป็นสิ่งที่ต้องรอเวลานะครับถึงแม้ว่า Apple นะครับหรือ Tesla นะครับจะครองแชมป์การตลาดรถยนต์แต่ผมเชื่อว่า Tesla ออกมาประกาศอย่างนี้เป็นเพราะว่า Tesla รู้เหมือนกันว่า บริษัท Apple Car นะครับจะสามารถแย่งชิงหรือช่วงชิง บางส่วนของตลาดของ Tesla ได้เหมือนกันฉะนั้นเรื่องนี้เป็นความจริงมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วผมก็ตั้งคำถามไว้สุดท้ายเหมือนกันนะครับว่า Tesla นะครับเคยเสนอขายให้กับบริษัท Apple จริงหรือไม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสุดท้ายนะครับ กดกระดิ่งนะครับอัพเราจะมีอัปเดตคลิปเกี่ยวกับข่าว ธุรกิจนะครับ โลกยุคดิจิตอลทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ และวันนี้นะครับก็ ผม ขอให้ทุกท่านรักษาตัวด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปจบเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ